เอาละครับ Tim Cook ครับยกมือไหว้สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนกันก่อนนะครับมีรายงานว่า Tim Cook ครับกล่าวว่าอาจจะลงจากตำแหน่ง CEO นะครับของ Apple นะครับเร็วที่สุดภายในปีหน้านะครับและตอนนี้ครับบอร์ดบริหารของ Apple เนี่ยกำลังเร่งแผนหาคนรับตำแหน่งต่อแบบเร่งด่วนนะครับ โดยตัวเต็งอันดับหนึ่งก็คือคุณจอห์นเทอร์นัสนะครับผู้บริหารระดับสูงสุดของตำแหน่งรองประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมฮาร์ดแวร์นะครับพูดง่ายๆก็คือคนนี้นะฮะคือคนที่อยู่เบื้องหลังฮาร์ดแวร์ระดับเรือธงของ Apple หลายรุ่นนะครับผม และทั้งหมดนี้ครับรายงานโดยโดย Financial Times นะครับไม่ใช่แค่ข่าวลือจากโซเชียลนะเพื่อนๆผลดีก็คือการส่งไม้ต่อเร็วนะฮะช่วยเตรียมบริษัทสู่ยุคใหม่ของ เอ ไอ และอุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะฮะ เทอร์นัสเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นสูงนะครับด้านฮาร์ดแวร์นะครับตลาดมองว่าการเปลี่ยนผ่านอย่างเป็นระบบเนี่ยเท่ากับความมั่นคงนะครับส่วนผลเสียก็คือการเปลี่ยน CEO ระดับโลกเนี่ยฮะอาจจะทำให้นักลงทุนลังเลในระยะสั้นนะครับความกังวลว่าหลัง Tim Cook นะครับก็ Apple อาจจะโตแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะตลาดอาจจะแกว่งแรงตามความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับผมเพื่อนคิดว่าไงฮะหลังยุค Tim Cook ไปเนี่ย Apple จะพุ่งแรงกว่าเดิมหรือว่าเริ่มอ่อนแอก็คอมเมนต์กันดูได้นะครับ